เมื่อวันที่ 29 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา ได้มีพิธีลงนามเซ็นบันทึกข้อตกลง โดยความร่วมมือสัญญาตัวแทนระหว่าง คุณลฎาภา ตั้งนิมิตธนา CEO แบรนด์ RESOWA ในการร่วมทำ Anti-Aging Supplement กับมิสเตอร์เรียว นิชิยามะ ผู้จัดการฝ่ายขายด้านเทคนิคประจำภูมิภาคประเทศญี่ปุ่น โดยมีคุณวาสนา อินทแสงหรือคุณเมย์ CEO REVOMED (Thailand) โรงงานให้บริการผลิตแบบครบวงจร ร่วมเป็นสักขีพยานในครั้งนี้ ซึ่งทางด้านคุณแนน ลฎาภา ได้จับมือลงนามเซ็นสัญญา MOU ในครั้งนี้ โดยการนำส่วนผสมหลักของแบรนด์ RESOWA นารูทิก Anti-Aging Supplement จะเป็นโสมดำจากประเทศเกาหลี ผสมกับสารสกัดเซรามายจากข้าวญี่ปุ่นนั่นเอง
น้องแนนเนี่ยก็เรียกว่าเป็น influ ท่านหนึ่งนะที่ก็มีชื่อเสียง แล้วก็เรียกได้ว่าตามพี่สาวๆมาแบบเกาะติดกับพี่นัทตลอดเวลาใช่ไหมคะ วันนี้น้องก็อยากก้าวมาอีกก้าวหนึ่งในการทำแบรนด์ ซึ่งโปรเจกต์นี้เป็นการ MOU ครั้งนี้ค่ะ เป็นการ MOU ในการร่วมมือทำ anti aging skin supplement นะคะ แล้วก็ได้เลือกกับตัวโสมนะคะผสมกับตัวเซรามายจมูกข้าว การ combination ระหว่างโสมกับเซรามายจมูกข้าว ระหว่าง RESOWA กับ Ichimaru Pharcos เนี่ยค่ะจึงเกิดเป็นการ MOU ในการนำนักนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีของญี่ปุ่น เพื่อ develop แล้วก็เป็นสินค้าในกลุ่ม anti aging ของ RESOWA ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของเราที่กำลังจะออกมานะคะ ก็คือเกี่ยวกับพวกแบบเป็นกึ่งกึ่ง wellness อะไรเงี้ยค่ะ ที่สามารถทำได้ทุกวันทานได้ทุกวันแล้วก็บำรุงผิวนะคะ เพื่อจะชะลอวัยหยุดอายุของเราไว้อะค่ะ ต้องบอกว่าขอบคุณทาง RESOWA มากที่แบบว่าเลือกแนนนะคะที่ให้มาเซ็นสัญญาตรงนี้ เพราะว่าเราจะเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์ที่ออกมาจดลิขสิทธิ์ที่ผลิตที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยค่ะ
Ichimaru is very happy again to be welcomed by REVOMED and RESOWA for this program for their supplement. We actually developed Phytocera ceramide for REVOMED, and this will be used in RESOWA's products. And this provides youthful skin. It not only gives moisture barrier, but youthful skin to have skin like them.
ตอนนี้ก็เร่งทำการตลาดนะคะ ทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีตีตลาดไปเพื่อนบ้านด้วยค่ะ
สำหรับแบรนด์นี้นะคะ เราดึงความเป็นเขานี่แหละ ความเป็นบล็อกเกอร์เป็น influ ที่เขามีการเรียกว่า experience ในการทดลองสินค้ามาเยอะแยะมากมาย วันหนึ่งที่ต้องเป็นสินค้าของตัวเอง Unique Selling Point เป็นสิ่งสำคัญ และ Quality เป็นสิ่งสำคัญ เพราะเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนของคนที่จะเอาสินค้าเนี่ยไปนำส่งให้กับลูกค้าถูกไหมคะ วันนี้เป็นแบรนด์ของตัวเองแล้วยิ่งต้องก้าวกว่าข้ามกว่า ยิ่งต้องมั่นใจมากกว่า ยิ่งต้อง deep detail มากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเราเองสนับสนุนเนี่ยหนึ่งเลยก็คือเรื่องของ Research and Development สองของเรื่องของ Formulation ที่อยากให้มันมีจุดเด่นและจุดแตกต่าง จุดของเขาคือเขาอยากรู้สึกว่ามัน anti aging เพราะตัวน้อง represent ได้ดีมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญค่ะเขาต้อง believe ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าของเขาเขาก็เลยมีการต้องลองใช้ทดสอบกับตัวเขาเองให้เขารู้สึก believe กับกลุ่มน้องๆ เพื่อนๆ แก๊งอินฟูค่ะ เมว่าจากจุดนี้ค่ะ แล้วมาต่อยอดเป็น Marketing ที่เป็น Big Campaign มันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจในสิ่งและเจตนารมณ์ของเจ้าของแบรนด์ที่จะสื่อออกไปให้กับลูกค้า รวมไปถึงตอนนี้อย่างเรียวเนี่ยเขาก็ support กับเรามาเสมอ เพราะฉะนั้นการที่จะสร้าง differentiate ให้แต่ละแบรนด์ที่มีความต่างที่มันแตกต่างกัน และสร้างจุดขายให้เหมาะสมกับแต่ละแบรนด์เนี่ยเมว่าอันนี้ก็คือความท้าทายของเรา positioning segment ของเขาเนี่ยค่อนข้างชัด เพราะว่าเขาอยากจับกลุ่ม aging เหมือนแบบ
ค่ะ
หยุดเวลาหยุดความแก่หยุดความชราหยุดชะลอความชราให้ได้ยังไง ในกลุ่ม wellness และ anti aging อย่างตัวน้องน่าจะ represent ได้ออกมาได้ดีค่ะ
ต้องบอกว่าคืออยากปล่อยสินค้าแล้ว เพราะว่าตอนนี้ผิวลื่นแล้วก็คือแนนทุกคนต้องรู้ว่าอยู่แล้วว่าตอนนี้แนนเลข3แล้วแต่คือเหมือนเราเพิ่งจะ22 23อยู่เลย คือเหมือนหยุดอายุไว้ ก็เลยอยากจะบอกว่าเออจริงๆแล้วเราสามารถทำได้ โดยที่เราไม่ต้องไปจ่ายเงินแพงเพื่อเข้าคลินิกเลย เพราะว่าเรามีผลิตภัณฑ์ที่กำลังจะออกมาในเร็วๆนี้แล้วค่ะ ได้ค่ะงั้นก็ขอฝากด้วยนะคะเร็วๆนี้นะคะเกิดใครอยากจะชะลอวัยอยากจะหยุดอายุไว้นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ RESOWA ค่ะ
REVOMED asked us to develop an ingredient with the science base that would be very effective. We developed that for them, and they will use that for RESOWA.
สูตรที่ดีผลิตภัณฑ์ที่ดีพร้อมกับเทคโนโลยีที่ดีจะส่งมอบสินค้าที่ดีให้กับลูกค้าต่อไปค่ะ